สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรนะคะ วันนี้เจ้โหดนะคะ มาจัดโปรโหดๆให้กับลูกค้านะคะสำหรับท่านใดสนใจด้ามพ่นยาเทอร์โบอิตาลีสีทอง 2 ชั้น ไซส์ 3 ฟุตนะคะ ความยาว 3 ฟุต ก็วัดจริงได้ 88 เซนนะคะ ตัวนี้วันนี้นะคะเจ๊มาจัดโปรโหดๆให้คือ ถ้าลูกค้าซื้อในราคา 666 บาท 5 ด้ามแถม 1 นะคะ ซื้อ 10 แถม 3 นะคะ โปรโมชั่นโหดๆวันนี้ถึงวันที่ 6 กันยายนเท่านั้นนะคะสำหรับคนจะซื้อไปใช้สำรอง หรือจะซื้อไปแจกจ่ายขายต่อก็จัดมาเลยค่ะ ชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรมาสั่งซื้อหรือติดต่อทางไลน์ติดต่อทางแชทเพจได้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ